ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของ Piroon channel โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำ vlog วิดีโอหนึ่งวันกันว่าเราทำอะไร ซึ่งมันจะตรงกับวันอังคาร เอ้ยไม่ใช่ดิ วันพุธ มันจะตรงกับวันพุธ แล้วก็เป็นวันทำงานปกติ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าในแต่ละวันเจออะไรมาบ้าง โอเค เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปทำงานกันเลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย และนี่ก็ถึงที่ทำงานเรานะฮะ โอ้โห คือบรรยากาศดีมากดู ทุกคนดูท้องฟ้าดิ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว แล้วก็จอดรถไว้ฝั่งนู้นเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปในตึกกันแหละ ถึงที่ทำงานแล้ว โอเค เก็บของก่อน ขนมค่อม
อืมหนุ่มโคมบ้านเรา
นมโคม
เออน้องไต้หวันหนุ่มโคม
คือทุกคนที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนศูนย์วิทยาศาสตร์ แล้วก็เขาก็จะมีห้องทดลองที่จะอยู่ในตัวมหาลัยนี้แหละ แล้วก็เขาก็จะทำการทดลองกัน เดี๋ยวเราก็จะไปดูน้องเขาทำแลบกัน โอเค นี่คือห้องทำงานวิทยาศาสตร์ของน้องเขา เย้ มันคืออะไรอะพี่โชคคะ
ตัวอย่างหญ้าหมัก หญ้าหมักที่เขาให้วัวกินนะ พอมาวิเคราะห์
เป็นไงคะทุกคนคลิปใน1วันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครมีอะไรที่จะคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรที่จะเสนอแนะในการทำคลิปต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ปิดกล้องเลย